สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกคนเลยนะครับ วันนี้ผมวุฒิทอโต้นะครับ ก็พามารับชมกับรถอัลติส ใครที่หานะช่วงนี้นะ แล้วก็ที่ผ่านมาถามหาตัวหน้าแบนนะครับ เป็นรุ่นที่ขายดีพิมพ์นิยมนะครับ ขึ้นชื่อว่าขี่เป็นล้านโลก็ไม่พังนะ วันนี้จัดให้อีกหนึ่งคันนะ เป็นสีดำเดิมนะครับ รถคันนี้ผมรับประกันให้เลยนะครับ ไม่เคยกลับสี ไม่เคยทำสี ไม่เคยติดแก๊สนะครับ ไม่ใช่รถสาธารณะ ไม่ใช่แท็กซี่อย่างแน่นอน รับประกันให้แบบนี้เลยนะครับ หากซื้อไปตรวจเจอว่ารถเนี่ยมันเคยเปลี่ยนสีหรือว่าเป็นรถสาธารณะมาตรงนี้เราซื้อคืน นะครับ และยิ่งไปมากกว่านั้นครับเพื่อนๆครับ ผมยังรับประกันนะในส่วนของตัวบอดี้ตัวรถทั้งคันด้วยนี่นะครับ ก็คือว่าหากลูกค้าซื้อไปแล้วตรวจเจอว่ารถเคยชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำกลับสีกอไม้ตรงนี้เราซื้อคืนนะครับ เรายังแถมรับประกันเครื่องเกียร์ให้อีกด้วย1 ปีนี่นะซื้อไปสบายใจนะครับ มีการรับประกัน warranty ให้แบบนี้ และที่สำคัญวันนี้คุณผู้ชมครับ ผมเอามาจำหน่ายให้ลูกค้าเนี่ยราคาดีมากเพื่อนๆคันนี้เสนอขายราคาเพียงแค่ เดี๋ยวจอนจะบอกราคาให้ดูป้ายสคบเลยแล้วกัน นะครับ นี่ครับ 249,000 บาทปี 13 นะครับนี่ รถสวยนะครับคันนี้ไมล์ก็อยู่ประมาณแสนกลางๆปลายๆแค่นั้นเอง นะครับให้ดูเลยด้านใน detail ครับสวยมาก นะครับภายในนะครับจะเป็นสีเบจนะตรงนี้เราหุ้มหนังสีดำมาให้เรียบร้อย สวยมากนะครับตัดกันได้สีแดง นะครับและคันนี้ดูครับเบาะครับ นี่ หุ้มเป็นเบาะหนังให้ใหม่แล้วเรียบร้อยสีดำครับ ใช้งานยาวๆได้เลยผ่อนแค่ 5,000 และรับประกันด้วยนะคุณผู้ชมดูครับรถเนี่ยสวยแบบสวยเลยจริงๆนะแผ่นเพจครับเดิมแท้ครับปี 13 ครับน็อตเดิมไม่มีขยับครับ นะตัวสครับเพจนะครับมีมาให้เรียบร้อยนะครับพรมยางมีมารอบคัน เครื่องเสียงวิทยุติดครบหมดทุกอย่างให้ดูด้านในครับ แถวหลังครับล็อกเด็กครับสวิตช์ไม่แตกหักครับ นะ แบบนี้ นะภายในสวยครับกระจกเดิมแท้ครับโตโยต้าครับ กิฟเลยนะครับด้านในสะอาดสะอ้านครับ เราสปาขัดเคลือบสีนะฆ่าเชื้อโรคให้ทุกอย่างเรียบร้อยนะครับเราดูแลรถอย่างดีคันนี้ใครได้ไปบอกได้เลยว่าโชคดีมากๆและคันนี้จะบอกว่าได้ในส่วนของตัวดิสเบรกด้วยทั้ง4ล้อ นะครับฉะนั้นแล้วเรื่องของตัวเบรกเนี่ยเบรกอยู่มั่นใจระบบความปลอดภัยมีให้ นะครับและล้อแม็กที่ได้มาเป็นแม็กเดิมแท้ขอบ16นิ้วนะครับมากับยางสเปค 205/55 นะครับขอบ16นั่นเอง นะครับและดูต่อนะคุณผู้ชมในส่วนของตัวด้านหน้าครับ ไฟหน้าจะเป็นแบบมัลตินะครับอันนี้เป็นโคมเดิม นะครับโฉมตัวหน้าแบน สวยมากคุณผู้ชมนะครับทะเบียน3353นี่ 200,000 กว่าบาทแต่ว่ารับประกันให้ขนาดนี้นะครับบอกได้เลยว่าใครสนใจอยู่หรือกำลังมองหาอยู่คันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนและคุ้มค่ามากๆนะครับเดี๋ยวให้ดูด้านหลังด้วย นะครับ เดี๋ยวเปิดเลย นะครับมาดูกันด้านท้ายครับด้านท้ายจะมีตัวสปอยเลอร์นะตัวแต่งเนี่ยมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับไฟท้ายเป็น LED เป็น LED แบบนี้หน้าเลนยังใสอยู่ นะครับซ้ายขวาเหมือนกันครับ แบบนี้ครับเพื่อนๆนะครับโลโก้อยู่ครบเลยนะครับ 1.8e โลโก้ Toyota หรือว่า Corolla Altis ครบหมดนะครับเซ็นเซอร์ท้าย 2 จุดมีมาให้ครบแบบนี้เลย นี่ ด้านหลังครับพื้นที่ใช้สอยเยอะนะ Altis เนาะกว้างนะครับแล้วก็คันนี้มีตัว ยางนะครับกันรอยข้างหลังมาให้แล้วเรียบร้อย นะครับแม่แรงยางอะไหล่มีมาให้ครบนะครับประจงประแจนะครับซีลด้านหลังเนี่ยเดิมโรงงานทุกจุดเลย นะครับ น็อตหลังก็เดิมๆนะไม่ขันไม่ขายฝาเดิมแท้นะโตโยต้าครับ ซื้อได้ครับคันนี้สบายใจ 200,000 กว่าบาทแต่ว่ารับประกันให้ขนาดนี้นะฮะว่ารถไม่เคยเป็นรถแท็กซี่ไม่เคยติดแก๊สนะครับฉะนั้นเนี่ยซื้อไปเนี่ยผมว่ามันสบายใจได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับและมันจะยิ่งดีไปมากกว่านี้คุณผู้ชมครับลองดูผมนะ ผมอยู่ติดกับถนนสุวินทวงศ์ครับ สี่แยกมีนบุรี นะมาตรงสี่แยกมีนบุรีปุ๊บมองมาเห็นเราหน้าร้านใหญ่แบบนี้เลย นี่แบบนี้ครับ นะไม่ต้องห่วงว่าจะมาหาผมไม่ถูกนะครับ ร้านใหญ่อลังการแบบนี้นะฮะหากสนใจรีบ add ไลน์นะครับหรือว่าโทรเบอร์ด้านล่างเนี่ยติดต่อหาผมได้เลยนะครับนัดดูรถทดลองขับได้นะครับไม่มีปัญหาและดูด้านในครับ พวงมาลัยสีดำสีก้านนะครับกระจกปรับพับไฟฟ้าได้แล้ว แบบนี้ นะกุญแจ2ดอกครบครับ เลขไมล์ประมาณ180,000นะ180,000ประมาณนี้เลย นะแล้วก็เรื่องของตัวเครื่องเสียงวิทยุอันนี้ยังเป็นของเดิม standard เลย นะตั้งแต่ออกจากป้ายแดงมาของเดิมเขาเลยนะทนนะครับทนแล้วก็ใช้งานปกติ
ลืมฉันลืมไปก่อน
นะฮะ
ได้ไหมลืม
เสียงดีฟังเพราะนะครับใช้งานได้นะครับบอกเลยคุ้มใครสนใจจะซื้อติดบ้านไว้ใช้เป็นรถสำรอง นะครับเผื่อรถคันหลักเราแบบว่าเสีย อะไรแบบนี้ครับจัดได้เลยนะฮะจัดไฟแนนซ์ได้ด้วยซื้อสดได้ด้วยนะครับและรถคุณภาพด้วยคันนี้ นะครับและระบบแอร์นี่ไม่ใช่ขี้เหร่นะคุณผู้ชม นะแอร์เป็นแบบออโต้แล้ว นะแล้วก็แสดงผลเป็นแบบ LED เห็นไหม มีตัวเลขบ่งบอกอุณหภูมิชัดเจนนะครับแรงลมชัดเจน นะครับไล่ฟงไล่ฝ้ามีมาให้ครบนะครับมีที่เสียบ AUX แล้วด้วยเนี่ย ประมาณนี้เลย นะครับได้เกียร์ออโต้นะครับด้านล่างมีที่จุดบุหรี่เนาะ power outlet มีมาให้ครบ นะครับที่ใส่การ์ดอะไรต่างๆได้หมด นะครับมีที่วางแก้วน้ำ2ใบเป็นหลุมลักษณะแบบนี้มีให้เบรกมือเป็นแบบก้านยกแบบนี้ครับ ครบเลยนะแล้วดูด้านในฮะ ปืนไฟครบครับ กระจกสวยครับ ฝั่งนี้ครับ ครบครับ นะกระจกข้างครับสามารถพับได้ครับกดเลยปุ๊บนี่ พับได้ครับ กางออกก็ใช้งานได้ปกติครับ ไม่ต้องไปซื้อไปไม่ต้องซ่อมนะครับใช้งานได้เลยนะครับปรับซ้ายปรับขวาขึ้นลงนะครับได้หมดเลยนะครับฝั่งขวาก็เช่นเดียวกันนี่ นะครับกางออกกางเข้าขึ้นลงนะครับเป็นระบบไฟฟ้าทุกอย่างทั้งหมดสวยน่าใช้ครับ 200,000 กว่าบาทนะจัดได้จัดครับเดี๋ยวมาดูหน้าห้องเครื่องกัน ห้องเครื่องเดิมครับสตาร์ทเครื่องติดเปิดแอร์อยู่เดี๋ยวดูซิว่าเครื่องยนต์เนี่ยจะมีอาการสั่นสะดุดสวิงหรือว่ามีอาการผิดปกติอะไรหรือไม่ เรียวๆครับช่องผม นี่ครับ เครื่องยนต์นะครับก็เป็น Duo นะครับ VVTi แล้วนะเป็นเครื่องยนต์สันดาปขนาด 1.8 ลิตร หรือว่า 1,800 ซีซีเครื่องยนต์นิ่งนะครับเดินทางใกล้เดินทางไกลสบาย แล้วดูนะครับด้านโครงด้านข้างซ้ายขวาครับสวยครับ สบายใจครับซื้อได้ครับน็อตเดิมนะไม่ได้ขยับเลย นะฮะปั๊ม ABS อยู่ครบ นะครับมูลงมูเล่เห็นไหมแต่พงสายพานวิ่งปกติ นะครับไดชงไดชาร์จปกติทุกอย่างนะครับแบตเตอรี่ของเหลวไอตัวน้ำมันเครื่องเนี่ยเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ก่อนส่งมอบด้วย นะครับเผื่อหากใครสนใจนะจัดไปนะฮะ คุ้มครับเพื่อนๆครับผมบอกเลยนะเพราะว่า ซื้อที่เราเนี่ยเรารับประกันให้ นะรับประกันทั้งตัวโครงสร้างนะครับรับประกันทั้งในส่วนของตัวเครื่องเกียร์ฉะนั้นเนี่ยมันคุ้มที่สุดแล้วนะครับซื้อไปใช้งานได้เลยยาวๆสบายใจและรถเนี่ยเราคัดมาให้แล้วนะครับว่าสวยจริงๆนะครับถึงได้กล้ามารีวิวและมีการกล้ารับประกันให้ลูกค้าแบบนี้ฉะนั้นหากชอบนะครับหรือกำลังสนใจตัวหน้าแบนอยู่ติดต่อมาได้เลยนะครับที่เบอร์โทรด้านล่างซ้ายมือหรือสแกน QR Code เข้ามาหาผมได้เลยนะครับวันนี้ขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนนะครับแต่เพียงเท่านี้วันนี้สวัสดีครับ